ผมเจอประโยคประโยคนึงว่าคุณอยากจะเรียนรู้จากการขาดทุน หรือคุณอยากจะเป็นบุคคลที่ล้มละลาย จากการลงทุน ตั้งแต่วันนั้นพอผมเจอประโยคนี้ปุ๊บผมก็ cut loss แล้วก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าผมจะไม่ต่อรองราคา ถ้าเมื่อไหร่มันถึงจุดที่ผมต้อง cut ผมจะ cut ซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนน่ะ ติดนิสัยแล้วไม่ยอมเปลี่ยนมันคือสิ่งที่เรียกว่าวินัยครับ วินัยในการลงทุนเนี่ยสำหรับผมตอนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชพูม พิทวัส เกียรติวีรชนครับ ปัจจุบันเป็น Personal Trainer ของ Super Trader Republic ครับ สำหรับสไตล์การเทรดของผมนะครับ หลักๆแบ่งเป็น สาม สไตล์นะครับ สไตล์แรกคือการ day trade คือการเก็งกำไรหุ้นนะครับ ในระยะสั้น คือโจทย์ของผมคือผมจะหาหุ้นที่ขึ้นแรง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา หนึ่ง week ถึง สอง week นะครับ แล้วก็จะใช้การเปลี่ยนม้าหมุนรอบไปเรื่อยๆ เพื่อเบิ้ลพอร์ตให้เร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนสไตล์ที่สองคือ swing trade นะครับ ผมจะ หาหุ้นใหญ่ที่ลงมาแนวรับซื้อ ที่สวิงในกรอบสะสม ย่อซื้อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนสไตล์ที่สามคือ run trend นะครับ เป็นพอร์ตสร้าง wealth ของผม คือผมจะซื้อหุ้นดีในเวลาที่เหมาะสม นะครับ คือซื้อหุ้นพื้นฐานดี โดยอาศัยหลักการ CAN SLIM นะครับ เข้ามาช่วย
แล้วราคาขึ้นเสร็จปุ๊บตรงนี้อะไรเอ่ยจำทฤษฎีดาวลูกแรกที่ผมให้ดูได้
ผมรู้สึกว่าผมอยากทำตัวเองให้เป็นเครื่องสังเคราะห์เนาะ ก็คือเมื่อเราได้เรียนรู้จาก โค้ชเก่งๆหลายท่านตอนที่เราเป็นสมาชิกเนี่ย สุดท้ายอ่ะการเรียนรู้หน้าเทรดแต่ละคน การเรียนรู้สไตล์การแต่ละคนเนี่ย ผมเอามาตัวเองมาสังเคราะห์มากลายมาเป็นตัวเอง ซึ่งมันทำให้เป็นตัวของผมเอง พอเป็นตัวของผมเองปุ๊บ เราเกิดหน้าเทรดใหม่ๆ เราเกิดวิธีการเทรดใหม่ๆขึ้นมา แล้วทำให้ระบบการเทรดและวิธีการที่ผมพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ พอผมมีจุดเนี้ย ประสบกับได้โอกาสจากโค้ชที่นี่แล้วก็ผู้ใหญ่ที่หลายท่าน ชักชวนว่าเอย หมดสมาชิกแล้วมาลองมาเป็นโค้ชที่นี่ไหม มาลองสอนดูมาลองแชร์ดู ซึ่ง พอเขาเห็นแล้วว่าผมทำได้ ผมแชร์ได้ ผมให้ความรู้ได้ สุดท้ายก็เลยได้มาเป็นโค้ชที่นี่ครับ เรื่องแย่ๆผมรู้สึกว่าผมมีหลาย stage นะครับ เริ่มจาก stage แรกคือ stage ที่ก่อนที่จะรู้จัก หนังสือเลย คือ stage นั้นคืออยากรวยอย่างเดียว วางแผนกับตัวเองว่าเนี่ยเดี๋ยวจบมา นั่งร้านกาแฟเทรดสิบโมง สิบโมงครึ่งเลิกได้ตังค์กลับบ้าน ได้เงินเหมือนกำไรตามที่เขาโพสต์กันใน Facebook อะครับ ผมก็เทรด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 ไป คนคนส่วนใหญ่อะ จะมี สิ่งที่เรียกว่า beginner luck เนาะก็คือเข้ามาเทรดก็คือหุ้นขึ้นเอาขึ้นเอา แต่สำหรับผมเลย ซื้อเข้ามาปุ๊บซื้ออะไรก็โดน ซื้ออะไรก็โดนครับ ซื้อปุ๊บลงปั๊บซื้อปุ๊บลงปั๊บเลย stage ที่สองที่โดนเนี่ยคือ เทรดเป็นละ เริ่มรู้แล้วว่าที่นี่เข้าเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าผม bias พื้นฐานมากจนเกินไป รู้อยู่แล้วว่าหุ้นเปลี่ยนเทรน ต่อรองราคาไปเรื่อยว่าขออีกนิดเดี๋ยวค่อย cut แต่สุดท้ายอ่ะหุ้นมันไหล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 จนรู้สึกว่า มันถึงจุดที่รู้สึกว่าเป็น circuit breaker ของพอร์ต ก็เลยเกิด cut loss ซึ่งตอนนั้นถามว่ามันแย่มากไหมมันแย่มากคือผมรู้สึกว่า คือ cut loss ช็อตที่สองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเทรดเริ่มเป็นละ เรารู้สึกว่าเราอยากเพิ่มวงเงินแล้วก็ ไปหาเงินมาเติมพอไปหาเงินมาเติมปุ๊บการขาดทุนมันมันเป็นค่อนข้างเป็น big loss สำหรับเราสำหรับตัวผมนะคือพอร์ตผมดาวดาวไปน่าจะสักประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่พอร์ตโดนดาวดาวลงไปนะครับสิ่งที่ผมแก้ไขคืออันดับแรก ผมก็หาไปหา mentor ฮะ คือหา mentor ที่รู้สึกว่าให้คำปรึกษาเราได้แล้วก็ไปหาเพื่อนที่อยู่ในตลาดมาค่อนข้างนานว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราโดนเนี่ย เราเราควรทำยังไงซึ่งคำตอบที่ได้คือมันไม่ได้เป็นที่ตัวหุ้นหรือมันไม่ได้เป็นที่ตลาดครับแต่มันเป็นที่ตัวเรา ดังนั้นสิ่งที่เราต้องแก้ปัญหาคือตัวของเราเองครับเพราะว่าในเมื่อเรามีระบบเทรดที่ค่อนข้างโอเคแล้วแต่สิ่งที่เราทำตามไม่ได้คือวินัย สิ่งที่ผมแก้ไขเพิ่มขึ้นมาคือผมต้องมีวินัยตัวตัวเองครับ วิธีการทำเงินจากตลาดหุ้นมีมากมายก็จริงครับ แต่วงสวิงที่ใช่ของพี่พี่จะหามันด้วยตัวเองครับสำหรับพี่ๆที่รู้สึกยังท้อแท้กับการลงทุนช่วงนี้ผมอยากจะฝากไว้อย่างนี้ครับ ผมรู้สึกว่าความสำเร็จคือการก้าวข้ามผ่านความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่เสียความกระตือรือร้นนั้นไปครับ